สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำหมูทอดกระเทียมซอสแม็กกี้ครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีสูตรหมักหมูยังไงให้อร่อย เข้าที่แล้วก็ลงตัวทำตามได้ไม่ยากครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นหมูครับ วันนี้ผมใช้ส่วนของสะโพกหั่นชิ้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้อยู่ที่ 400 กรัม หรือว่าครึ่งโลก็ได้นะครับเพื่อนๆ ตามด้วยกระเทียมเจียวครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาที่สำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนแม็กกี้เนี่ยก็จะใช้ทำน้ำจิ้มนะครับ หรือทำซอส โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มหมักกันได้เลย อันดับแรกผมก็จะใส่ซอสฝาเขียวนะครับ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะครับ ปลายช้อนชานะฮะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นตามความชอบได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดสูตรนี้นะครับ มันก็จะให้รสชาติที่กลมกล่อมนะครับ แต่ถ้าอยากได้เค็มขึ้นเนี่ย เพิ่มใส่ซอสปรุงรสไปอีก 1 ช้อนโต๊ะก็ได้ครับ ปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะขยำนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้ตัวซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวหมูเลยครับ จากนั้นเราก็จะหมักไว้อยู่ที่ 30 นาทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพักในส่วนของหมูไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำน้ำจิ้มกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรซอสแม็กกี้นะครับ ผมจะทำอยู่ที่ 6 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซอสแม็กกี้ เป็นซอสปรุงรสนะครับ ใส่ไป 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นก็ใส่พริกป่น ความเผ็ดนะครับ ตามความชอบได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆเติมไปก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดมันยังไม่เผ็ดหรือว่าอยากเพิ่มเติมเข้าไปอีกเนี่ยก็เพิ่มได้เลยนะครับ พริกเนี่ยค่อยๆเติมเข้าไปเนาะ ตามความชอบของเรา ใส่พริกลงไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผงฟุ้งฟิ้งเนาะ หรือว่าผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชาหรือ 1 ช้อนชาก็ได้ แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ มะนาวก็จะเพิ่มความเปรี้ยวความหอมนะครับเพื่อนๆ สูตรน้ำจิ้มนี้นะครับ หรือสูตรซอสเนี้ยคลุกกับข้าวอร่อยมากๆครับ เพื่อนๆ อยากให้ลองไปทำตามกันดูได้นะครับ ใช้กับสามชั้นทอดก็ได้นะ โอเคครับ เราทำน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อย หมูเราก็หมักได้ที่พอดี จากนั้นนะครับ เราก็จะนำมาทอดนะครับ ตั้งระดับไฟเป็นระดับไฟแรงขึ้นมาเลย น้ำมันร้อนเต็มที่แล้วก็ค่อยเอาหมูลงไปทอดนะครับ แล้วก็ปรับระดับไฟลงอ่อนค่อนไปกลางครับ จากนั้นก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะ ทอดไปเรื่อยๆจนหมูของเราสุกเหลืองหอมได้ที่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ผมก็จะทอดต่ออีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันมีความ สวยกว่านี้ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเอาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะตักขึ้นไปใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำมันครับ กลิ่นหอมมากๆครับเพื่อนๆ เมนูนี้นะครับบอกเลยว่าเปลืองข้าวมากๆนะฮะโอเคครับไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันผมก็ใช้ข้าวนะครับคว่ำลงไปในที่จานเลย แล้วก็ตามด้วยหมูนะครับ วันนี้เราก็จัดเสิร์ฟในจานให้ดูนะครับ ใส่หมูลงไปแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับใครอยากจะเจียวเองหรือว่าอยากซื้อสำเร็จรูปมาก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตกแต่งด้วยผักชีสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสที่เราทำไว้นะครับ ใครอยากจะเพิ่มเป็น แตงกวาหรือว่าไข่ดาวก็ได้นะครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้ โอเคครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูแล้วถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูไหนก็แวะมาพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ